ดูดวงรายเดือนธันวาคม 2566 ราศีกันย์ ทางด้านการงาน โดดเด่นงานบริการ การตลาด การขาย การพบปะผู้คนเยอะๆ ถือว่าก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ทางด้านการเงิน ซื้อง่ายขายคล่อง สามารถสร้างโอกาสหาช่องทางรายได้ใหม่ๆ ได้หลายรูปแบบ โชคลาภมีเข้ามาพอให้ลุ้นจากต่างประเทศมาแบบฟลุกๆ ทางด้านความรัก คนโสด เกณฑ์สมหวังกับความรักที่รอคอย คนมีคู่ ความรักลงตัวดี พัฒนาทั้งในแง่ความรู้สึกและความมั่นคง เกื้อกูลกันหลายทาง ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องการขับขี่รถ การเดินทาง อาจเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนได้ ต้องมีสติและรอบคอบ วิธีเสริมดวง บริจาคเครื่องนุ่งห่มให้เด็กยากไร้ หรือมูลนิธิต่างๆ ร่วมทำโรงทาน ถวายดอกไม้พวงมาลัย กับพระประจำวันเกิด